<laughs> ไอ้บีมมึงอย่าเดินดิ
อะไร
พี่อยู่บนหัว เล่นไงอ่ะ
อ่าแบบนี้ไม่คุ้นไม่รู้แล้วพี่ไม่คุ้นทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหนมันมีอะไรบ้างไม่มี
ไม่มีตู้กดน้ำขอน้ำหน่อยดิ
มันต้องใช้เหรียญใช่ป่ะ
กดค้างไว้ ไม่รู้
โอ้โห
ใช่ต้องการเหรียญ
บีม
ฮะ
เขาวงกตอีกแล้วว่ะทำไมกูเจอแต่เขาวงกตวะด่านเนี้ย
อ่ามันเริ่มบทมันเริ่ม
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โหเหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
ไอ้บีมบีมบีมตู้
เฮ้ย
โอ้โหไอ้บีมอะไร
ตัวอะไรไม่มันมีเสียงเท้าแต่ว่ามันไม่มีตัว ก็เลยงงอยู่
ชัวร์นะ
ชัวร์
แอบได้ปะ แอบไม่ได้
แต่ไม่ได้
หรือมันแอบได้ถ้าอยู่ในนี้มันแอบอ่ะ
เจอแล้ว หนึ่งเหรียญ
พี่ไม่เห็นเจอเลยเก็บอยู่คนเดียว
ถ้าพี่เลย
ไม่มี
อ๋อเสร็จมันตกข้างล่างนี่โอเคแปลว่ารวมกันโอเคโอเคโอเค ไปไปไปกลับกลับกลับ
ไอ้ตู้น้ำนี่ทำอะไรได้อะ
ก็อยากรู้เลย
ไอ้เหี้ยจริงจังหวะนั้นจังหวะชิดคอมนั้นเหี้ยจริง ไปตู้กันน้ำกันไป
<laughs> มันเลวมากอะ ออกมาเป็นระเบิดที่กูหานะ
ได้เลย
รออยู่
ถังน้ำเพลิง
ก็จะ
ทำไรอ่ะ อ๋อน้ำแดง
เอา
เอ้าอิ่มอยู่คนเดียวไอ้ยาพิษ
รอก่อนไม่ใช่ ผม
<laughs>
รักพี่ ก็ลืมไปว่าในเกมหานี่ขวดสีแดงห้ามกินเลย
มึงก็กินมั่วตัว
มันคือ
ชีวิต
เอาจริงๆนะพี่ถ้าเกิดอะไรจับอย่างนี้เนี่ยผมกินน้ำแดงแล้ว
เฮ้ยประตู
ผมต้องกลายเป็นพวกเดียวกับมันแล้วนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะสร้างตัวใหม่มาด้วยวิธีนี้
อ่ะ แย่แล้ว
ข้างหน้ามันก็มีประตู
อันนั้นทางที่เราอันนั้นอีกทางหนึ่งที่เราไปเก็บเหรียญมา
ใช่อันเนี้ยประตูอยากรู้ใช่ไหมเปิดได้
อ๋อ
อีกเหรียญหนึ่ง <laughs> พี่ชายเอาไหมเอาไหมพี่เสียงไหม
ไอ้เหรียญหนึ่งอะ มันไม่ได้
อะผมโยนให้ที่พื้น
เก็บไม่ได้
เห็นปะ
เก็บได้ละไป
โอเคปะ
ห้ามกินสีอะไรนะ
สีแดง
ชัวร์เปล่า หรือสีอื่นนะ
ตัว สีอื่นไม่รู้แต่สีแดงห้ามถ้าเป็นปกตินะ
เอ็งว่าจะออกสีอะไร พี่ว่าแดง
ออกเป็นประแจ เหลือง
แลคตาซอยอะ
อืมลองกินดู
น้ำอัลมอนด์
เอาน้ำมันโอเคกินได้
สักพักเลื่อนรถว่าดู รถนะ
ไม่ลด
โอเคนะโอเคนะโอ้โหเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วโอ้โห
ใช่ใช่พี่เดินเร็วขึ้น
โอ้โห
โอ โอเคถ้างั้นเราต้อง น้ำอัลมอนด์เราต้องนี่ไว้ เฮ้ยสองประตู
ดีครับสวัสดีครับเอ้ยไปทางไหนอ่ะ
double door พี่
กูรู้ ไอ้เอ้า
เอ้า
แล้วไม่ไปทางนู้นน่ะ
ก็ดี หาเหรียญเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อเราโลภไหมเราอะ
ผมหาเหรียญอ่ะอ่ะ ก็ตอนแรกกดอีเปิดไม่ได้
ไม่ก็ เปิดได้ไอ้บีม
ก็ผมเปิด ผม ผมเปิดไม่ได้ตอนแรก
มึงโอเคปะเนี่ย
เริ่มมันจะไม่โอเคอย่างแรงก็แต่ว่า
แต่เรายังไม่เจอตัวอะไรไล่เลยนะแบบเนี้ย
ดีไม่ดีก็ไม่มีรายได้หรอก
ชัวร์เปล่าเอ้ยลูกศรชี้ด้วย
แต่อย่างนี้ผมไม่ชัวร์แล้วแหละ
this wall this way เอ้ยเราอย่าเพิ่งไปเด
ไม่ไป หาเหรียญแล้วก็
โอ้
ตุนน้ำตุนน้ำสีอะไรนะสีเหลือง
โอ้โห
อีผมอีผมก็ลืมไปว่าสีแดงห้ามกิน เราบอกเขาไปเมื่อแบบที่แล้วเนี่ยแบบนี้ลืม
เฮ้ย เฮ้ย
จะเรียนเหรอ
เชือกเชือกเชือกไอ้บีมบีมบีมตัวนี้ตัวนี้
ไหนวะ
ตัวนี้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 
โอเค
ไปเก็บเชือกเก็บเชือกเผื่อพี่ตายจะได้ ไม่ต้องเสียดายของกัน มีไม้กระดานด้วย ไอ้บีมไม้กระดานไม้กระดาน
อืม นี่นะผมหาเหรียญต่อ
มึง
อืม
มึงก็ต้อง ไอ้เหี้ยจริงจังหวะนั้นนะ
เอ้ย
เหี้ยดูกี่ทีก็ตลก
อยากพูดถึง
ไม่มันน่าจะไม่มีเหรียญแล้วมั้ง
ตู้กดน้ำยังมีก็เหรียญเหรียญต้องมีอีกแล้ว ไม่งั้นมันเหี้ยเกินแล้วมันให้ขวดแดงอันหนึ่งขวดไอ้นี่อันหนึ่งอะ
ไอ้บีมเอา
อ่ะพี่หาย
พี่ไม่หายพี่กลับไปละพี่กลับไปละพี่กลับไปละอยู่ตรงนั้นแหละ
ผม ผมโดดผมโดดอยู่
เฮลเฮลหันมาดิ
โอเค เห็นละเห็นเห็นแต่ชื่อไม่เห็นตัวดำเมี่ยมเลย
เอ้า ใช่แต่มันแบบมันมืดจริง นี่เสียดายเนาะไฟฉายมันไม่สามารถช่วยกันได้
ใช่ก็ไฟฉายมันไม่ช่วยไงคือตอนนี้ไม่กลายเป็นแบบมืดเลยอ่ะไม่เห็นใครต้องแต่ชื่อ
เอ้า
อันนี้ทางเดิม
โอเค งั้นแปลว่าเราต้องมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ เลี้ยวขวาแล้วก็
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา อ่ะทีนี้แหละนะนั่น
เดี๋ยวขอเก็บแรงก่อน
แสดงว่าผมซวยซวยจัดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เปิดได้น้ำสีแดงเนี่ย
ไม่หรอก
แต่
เอ้า อ๋อ
กดอี อ่ะ อ่ะ แล้วไงต่อ
ไอบีมแล้วท่อนไม้อ่ะ
กลับไปอีกเหรอ ไปแล้ว
มันโดดได้ปะ
เอ้า รอขอบมาพี่
เอ้า
รอขอบมา
แล้วกูจะทำไปทำไมไม้อ่ะ
นั่นแหละ ต่อมานิดนึงไง
เอ้าแล้วมันจะผ่านป่าวะถ้าสมมติเราข้าม cutscene นี้มา
อะไรอ่ะ
เอ้า
จบ ดี
อ๋อ มันบอกว่าความตายอยู่ใกล้อยู่ใกล้
เฮ้ย
อยู่ใกล้อะไรอะไร
พี่ แหมว้าวพอดีผมเห็นพี่ชายเป็นร่างปกติแล้ว
ปกติล่ะ
ก็เลยก็ไม่ใช่ร่างปกติแล้วไงก็เลยแบบเอ้าใครวะ
อ๋อ
ตอนแรกเห็นเป็นหัวซอมบี้ไงนี่อยู่
เฮ้ยบีม
โอเค
จากขวามืออ่ะมันมีเสียงตุ๊บตุ๊บอ่ะตุ๊บตุ๊บอ่ะหูได้ยินอยู่ เอาเสียงเท้าพี่เอง
ผมไม่ได้ยินเนี่ย
โทษที
คอมเปิดไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้ขวา
บีม ทางไหน
ซ้ายทางเยอะไปทางขวาดีกว่า
ชัวร์นะ
ติดคอมแน่เลยพี่เต็มตัวถอยนะ เต็มตัวถอยนะ
ถ้าเองเจอบอกนะเดี๋ยวพี่วิ่งเลยนะพี่วิ่งเลยนะพี่ไม่มองเลย
ไม่มี
ไม่มีเฮ้ยอย่าดันดิ ดันได้ก็ดันใหญ่
ไม่ได้ดาน
บีม เฮ้ยซ้ายมือมีสีแดงเขียนว่าอะไรบ้างนึงอ่านดิ
คุณสามารถปีนขึ้นไปบนชั้นได้ ปีนเหรอ
เอ้า เอ้า อ๋อ เห็นแขนตัวเองแล้วตกใจเหมือนกันว่ะ
อู้
อะไรอะ
ตัวสีขาวอยู่ฝั่งขวา พี่ขึ้นมาแล้ว เนี่ยข้างหน้าพี่อะ
ไหนอะ
ทางซ้ายนู่นแหละ
ซ้ายไอ้มึงอยู่ไหนดีกว่าไอ้บีม
ไป นี่พี่ พี่หัน
ไหน
ซ้ายมา
ซ้าย
เนี่ย
ไม่แล้วไอ้นั่นอยู่ไหน
ตัว ข้างล่างใต้ตีน
ใต้ตีน ไหนวะ
เอ๊ะ
ไหน ไอเนี่ยไหนมึงเนี่ยจังเนี่ย
พี่มองหน้าผมนะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
ตอนเนี้ย
อ๋อเห็นแล้ว
<laughs> พี่มองหน้าผมนะ
แล้วเราต้องไปไหนอะ
ผมเจอเศษอะไรก็ไม่รู้
อะไร
มันมาไล่ผมแต่ว่ามันทำอะไรผมไม่ได้เพราะว่าผมอยู่ข้างบนผมเจอเศษไว้ข้างล่าง ใต้ตีนผมอะ
เสร็จอะไรอะ
ไม่รู้มันเป็นชิ้นส่วนอะ เหมือนชิ้นส่วนกระดาษอะ
ถ้าเราลงไปชั้นหนึ่งเราตายป่ะ
ไม่ มึงเฝ้าจังเลย
เออ เราลงไปก่อน
เก็บของแล้ว
เอ้ามันขึ้นได้เอ้า
เอ้ยเหี้ยไม่ทันตัวใหญ่ชิ้นที่สามโอเค
อ๋อเห็นแล้ว
ได้
ป๊อปอายนี่นา
ปอบอายซีโร่แมนปิ้นปิ้น
<laughs> อยู่ไหนเราอะ
พี่ออก อ๋อเพิ่งเกิดผมกำลังไปทาง
เปลี่ยน
ผมกำลัง
ทางออกแล้วแหละมันอยู่ขวามือออกจริงป่ะไม่รู้ไอ้บีมมันกำลังจะมาแล้วบีมเร็วๆเร็วๆ มันมืดมากอะไฟฉายมันไม่ช่วยเลยวะพี่อยากจะไปต่อแต่ไปไม่ได้วะ
อ๋อ
อุ๊
โอเคผมไปอีกทางหนึ่งแล้วก็เก็บชิ้นส่วนเจอชิ้นส่วนอันหนึ่ง ซึ่งมันยังไม่สุดขอไปสุดก่อนแล้วกันจะเก็บไม้ครบก่อน
ไอ้บีมแล้วพี่ทำไงกับตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอพี่ก็
เดี๋ยวพี่เลาะไป
ล่อหลอกมัน เจอชิ้นที่สองแล้วต้องหาชิ้นแรกก่อน
เอาเหี้ยชิบหายแล้วมึงตกชั้นหนังสือ
ยาวๆไป
โอ้เหี้ยปีนยากว่ะ
ตรงนี้เป็นทางตัน ถ้าเกิดเจอแค่ชิ้นสอง
บีม
ห้องนั้นมีสองชิ้นป่ะพี่
น่าจะใช่เพราะโอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> ลาก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วคือห้องเนี้ยใช่ไหมมันจะมีซ้ายกับขวาใช่ป่ะของพี่เป็นสีแดงเว้ยของนายเป็นสีอะไร
ใช่ หึไหนไหนไหน
ในห้องสมุดนั้นน่ะมันมีสีแดงอยู่มันเป็นเศษชิ้นส่วน เราจะต้องเหมือนจะเดินไปเก็บมันอะ
ผมสีน้ำเงิน ดูจากในมือนะ พี่เกิดใหม่ยัง
เกิดใหม่แล้ว
โอเคผมต้องไปรอตรงหน้าห้องทางเข้า
พี่กำลังขึ้นชั้นหนังสืออยู่พี่หนีมันอย่างเร็วมาก พี่ถือสีน้ำเงินแล้วอะชิ้น3
ผมเจอชิ้นสองขาดชิ้นหนึ่ง
โอ้ย
ถือได้ใช่เก็บได้ใช่ปะโอเคเก็บ
อ๋อมันต้องกด
ขึ้นเลย
spacebar ในการกระโดดด้วยเหรอ
ใช่ครับผม เอ้ยเจ็บเอ้ยล่วง
พี่ไม่รู้อะ
มันมองไม่ มันมองไม่เห็น
ใช่มันมองไม่เห็น มันทำตัวไม่ถูก
ไม่ใช่ ไปสายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแบบเนี้ยเอาจริง
หน่อยนึง
ๆเอาตะเกียงมายังรู้สึกโอเคกว่าเลยไม่ตรงกลาง
เห็นว่ามันเป็นสีแดงไงนะ
ไม่เห็น
ไม่หมายถึงในห้องนั้นเป็นสีแดงลงไปในห้องนั้นยัง
อย่าง ไม่นะผมปึ๊บ
อ๋อมีตรงกลางมีตรงกลางอยู่อันนึง
เฮ้ย แป๊บนึงผมร่วง
หัวโล้นเหรอ
ร่วงร่วงร่วงคือผมตรงมาไหนวะ
อ๋อ
ไหนวะตรงกลางพี่
เอ้า
กลางไหน
ไอ้ยี่พี่ตาฝาดบีมชิบหาย บีมพี่ขึ้นไม่ได้
ไหนแล้วไง
ขึ้นไงวะ
ลาก่อนลาก่อนไม่ใช่
ไม่ขึ้นยากว่ะ
ยากยากยากคือตึก
โอเค เราชนกำแพงแน่เลย มันอยู่ไหนวะบีมล่าสุด
อืม ใต้ตีนผม
มันขยับปะ
ขยับอยู่ไปไหนไม่รู้เนี่ยไม่เห็นแล้ว
โอเคเอาเห็นแล้วไอ้ตรงสีฟ้าชิ้น3
ชิ้นสองชิ้นหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าผมถือสองอยู่ สามผมได้แล้ว
พี่ก็ถือชิ้น3แล้ว
เหลือชิ้นหนึ่ง
อู้ใต้ตีน ใช่วะ
เฮีย ครับมันอยู่ตรงผม มันไปมุม
เออ
มันอยู่ผมต่อ
ไอ้บีม
มันโดนผมล่อละหึ
เออ รอซื้อไป
รอซื้ออยู่ โอเคมันหลุดออกจากสายตาผมแล้ว
ไอ้เหี้ยชิบหายมึงมาหลุดตอนกูออกกูลงมาแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ตรงทางเข้าเราอะ
เออใช่พี่มาห้องแดงแล้วพี่ไม่รู้เรื่องแล้ว แปะก็ไม่ได้เฮ้ยได้ อ๋อมันเป็นรูปไอ้บีมเอามาแปะนี่
ได้ ไอ้ยกูสาภาวนาให้แม่งเป็น safe zone
มันใช้อีกสองรูปอีกสองรูปเอง
พี่หารูปเลขหนึ่งหน่อยผมจะเลขสองแล้วแหละ
พี่หาไม่เจอ
แบบนี้ไม่โอเคตรงตอนปีนอ่ะเพราะว่ามันดูไม่ออกว่าเราถึงไหนแล้วอ่ะใกล้ไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจเลยช้อนหน้าเลยเนี่ย มีแต่ซาวเสียง
อะไรพี่
อยู่ดีมันฮู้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 ใหญ่เลย
<laughs>
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
ปีนไม่ได้ก็เขียนส่งเสียง
อ๋อโอเคเข้าใจละผมเห็นแล้ว
ตอนนี้บีมอยู่ไหนอะ
กำลังจะถึงทางเข้า
มึงอย่าเพิ่งทานข้าวเดี๋ย
ทางเข้าทางเข้าทางเข้า อินอะไดอินเนี่ย
โอเค เข้ามา
เออผม เข้ามาแล้วผมกำลังปีนขึ้นไปบนชั้นหนังสือเที่ที่สุด spacebar กดก็กดไม่ได้เพราะถ้ากดก็ดีดตัวออก โอเคไงพี่ชาย
อ่ะ
เอ้ย
อยู่มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไอ้บีมอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยผมมาพี่เนี่ย
นายถึงชิ้นอะไรมาถือชิ้นอะไรมา
เลขสอง
โอเค
โอ้โหนี่แหละทางเข้า
ไปลงไปได้แล้วแหละ มันเป็นห้อง safe zone อะ
อย่า ง
เป็นห้อง safe zone เข้ามา หรือเปล่าวะ
น่า safe zone แหละ
อีกชิ้นหนึ่ง
อยู่ไหนดีวะ
ใช่ว่าบีมดูจากรอยแตกเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อีกชิ้นหนึ่ง
อันนี้ไปมาจากไหนอะ
ทางซ้าย แต่ว่าซ้ายสุดไม่มีอะไร เพราะว่าทางซ้ายมันมีสอง
ไอ้บีมมีวิธีท้ายละคือเราวิ่งกันเลยหาเลย
ร่อง อือฮึ
พี่วิ่งมาทางขวา โอ้โอ้โอ้ โอ้มาไล่พี่มาไล่พี่น้อง
เลยพี่ใช่ไหมโอเค
มันไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
สิบหาย งั้นเดี๋ยวผมก็ไปดูตรงโต๊ะคอมก่อนเผื่อมีประเด็นอะไร
พี่ไม่อยู่ในห้องนี่แหละแต่พี่อยากจะรู้ว่าของอยู่ตรงไหน
ไม่ไหนวะ
ไอ้ <laughs> แม่งเอ้ย แหละเหมือนกูก็สนุกเล่นกับมันนะ
ก็มันเหมือนหมา
มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมบีม
ไม่มีอะไรแล้วชิ้นส่วนที่สองก็ได้มาแล้วชิ้นส่วนแรกกันไหนดีกว่า
ซ้ายไม่มีเลยใช่ป่ะ
ใช่ไม่มี ผมกำลังเดินไปดูสุดทางอีกรอบหนึ่ง
เดินไปดูหน่อย
คอมก็ยุ่งอะไรไม่ได้
ชิ้นสาม
ชิ้นสามได้แล้วชิ้นสองได้แล้วเหลือชิ้นแรกชิ้นแรกอยู่ไหนดีวะยังไม่เคยเห็นชิ้นแรกเลย ไม่ใช่ว่าชิ้นแรกอยู่ในชั้นหนังสือนะ
บีม
กำลังไป
<coughs>
ไม่เจอยังอ่ะ
ภาษาไทยด้วยกู แย่แล้ว แย่แล้ว
อยู่ตรงไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงถืออยู่นี่ไง
ใช่ผมรู้มันตรงไหน
มันอยู่ข้างๆเลขหนึ่งอะแหละ
ทางเข้าเลย ทางขวาใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างๆเลขสามอะแหละ
อ๋อเอ้ย
อ๋อหน้าประตูที่กั้นเนี่ยอ๋อนี่คือ safe zone นะ
<laughs>
<laughs> กำลังคุยอยู่เลยไม่เห็นไม่ก็โผล่มา <laughs> มันไม่มีเสียงอะรอบเนี้ย
เสียง เสียงเท้ามันไม่มีไงไม่รู้
เออปกติต้องส่งเสียงงี้ดิ
อ่ะพี่ชัย อืมปกติเราต้องเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บไอ้ยเจอเลยแล้ว พี่ชายเข้าเลย
<laughs> เรา
ก็มันไม่เห็นตัวเลยอ่ะเสียงเท้าก็ไม่มี
เอองั้นพี่ตันใจเข้าห้องเลยเนี่ยวิ่งเข้าห้อง
มันอืม โอเคเสียงประตูเปิด